เอาล่ะไปที่เรื่องซึ่ง ดูแล้วอาจจะน่าเป็นห่วงมากกว่านะครับ บทความใน unheard.com นะเกี่ยวกับ Green activism is turning apocalyptic ผมจะต่อเนื่องในประเด็นนี้นะผมจะต่อเนื่องในประเด็นนี้ที่พูดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วในรายการไลฟ์ยามเช้า แล้วก็เมื่อคืนนี้ในรายการ The Daily Dose โลกการเมือง แล้วก็เมื่อเช้าพูดไปเยอะพอสมควร เกี่ยวกับ เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย ซึ่งมี ประเด็นซึ่งถูกตีความว่าเป็นความโกลาหลทางภูมิอากาศซึ่งเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของ อุณหภูมิของโลกแล้วก็ระดับของน้ำทะเล ซึ่งนำมาสู่ การสูญพันธุ์ของสัตว์หลายหลายสายพันธุ์นะครับ บทความ unheard.com เนี่ยได้พยายามที่จะบอกว่าจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย ได้กลายเป็นความเคลื่อนไหวที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นมีความเป็นห่วง ถึงสถานการณ์ที่ในที่สุดในอนาคตนั้นมนุษย์จะสูญพันธุ์ บนลำแข้งของตนเอง ก็คือว่ามนุษย์เนี่ยจะสูญพันธุ์ด้วยสิ่งที่ตนเองได้ทำไป ในการสร้างปัญหาการผลิตก๊าซเรือนกระจก จนไปถึงการสร้างปัญหา การทำให้สภาวะโลกร้อนมันเป็นเรื่องซึ่งไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้วถึงเวลาเนี่ยก็จะมี global climate catastrophe หรือโศกนาฏกรรมซึ่งเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิอากาศ ที่สร้างปัญหา จนในที่สุดแล้วมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ได้นะฮะบทความนี้เขาพยายามที่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วคนซึ่งเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ แล้วก็ทำกิจกรรมซึ่งรวมไปถึงการทำลายทรัพย์สินผู้อื่น ทำกิจกรรมซึ่งรวมไปถึงการเอามันบด ไปสาดใส่ภาพวาดในพิพิธภัณฑ์ในเยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือในกรุงเฮกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่ลอนดอนภาพแวนโกะซึ่งโดนไปด้วยโดนสาดสีน้ำมัน ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยคนซึ่งทำกิจกรรมในลักษณะนี้เนี่ยมีความรู้สึกนึกคิดไปถึงขั้นที่ว่ากิจกรรมของตนเองในการเคลื่อนไหวเพื่อแก้ไขปัญหา สิ่งแวดล้อมเนี่ย
What is worth more,
มันเป็นกิจกรรมซึ่งมีความสำคัญยิ่งไปกว่าเรื่องอื่นๆทั้งหมด
Is it worth more than truth?
แล้วบทวิเคราะห์นี้เขาก็พยายามที่ จะ
Worth more than justice?
มองการเคลื่อนไหวของ เยาวชนคนรุ่นใหม่ในแง่ลบ
Are you more concerned about the protection of a painting or the protection of our planet
ว่าเป็นการเคลื่อนไหวซึ่งเปรียบเสมือน เป็นลัทธิศาสนาใหม่ที่ให้ความสำคัญกับ
and people?
Mother Earth Gaia
The cost of living crisis
เทพเจ้าแห่งโลกใบนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับ
is part of the cost of oil crisis.
Mother Earth Gaia เป็นสิ่ง ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
Fuel is unaffordable to millions
นะฮะก็ อันนี้ก็เป็นทัศนะหนึ่งของผู้ซึ่งเขียนบทความนี้
cold, hungry families.
ใน unheard.com
They can't even afford to heat.